ภาคท่องเที่ยวในระยองจัดงานมหกรรมอาหารรวมที่สุดของกิน Street Food จากร้านอาหารชื่อดัง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นภาคท่องเที่ยวและเศรษฐกิจช่วงสถานการณ์โควิด-19 เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 9 ธันวาคม ที่ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายอนันต์นาคนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงาน Special Exotic Market ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานระยอง บริษัท SCG Chemical และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดระยอง จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัด และช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ภายในงานมีการออกบูธจำหน่ายอาหาร ซึ่งเป็นการรวมที่สุดของกิน Street Food จากร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดระยอง และภาคตะวันออกกว่า 50 ร้าน มีเมนูพิเศษกว่า 100 เมนูให้เลือกชิม ทั้งจระเข้ย่าง หมูย่าง ปลาเผา หมึกซ่า ซาซิมิ เป็ดย่างเกลือสูตรโบราณเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอีกด้วย ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9-13 ธันวาคมนี้ ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง